ตัวเก็บงานเขานะ ตรงนี้มันทำให้น้ำรั่วเหตุผลเพราะว่านี่ครับ หนึ่งก็คือเป็น smart board เป็น smart board ไม่เท่าไหร่ก็คือน้ำมันเข้าจากรอยต่อตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ตัว flashing ครอบมานะ flashing ต้องครอบมาตรงนี้เพื่อป้องกันน้ำเข้าตรงนี้นะครับ ให้น้ำไปอยู่ข้างหน้าตรงนี้ไหลๆลงออกไป ส่วนน้ำตรงนี้เข้ามา flashing ก็จะขบตัวนี้นะ น้ำก็จะวิ่งออกมาลงรางเลยครับ ก็จะป้องกันน้ำซึมมาตรงนี้แล้วลงตรงนี้ แล้วก็ไปลงฝ้านี่ครับตามซอกเลยทั้งหมดเลย นี่ครับ flashing ของผมก็เป็นสามศูนย์สี่ ก็จะค่อมเลยนะ แล้วก็ลงมาชายมาปิดตัวหน้าราง นะน้ำก็จะป้องกันน้ำเข้า ตรงซอกซอกด้านในโอเคครับ ครับหลังจากที่กุตัว smart board เรียบร้อยก็ทำการลงสีตัวรองพื้น เก็บในส่วนที่ แก้ไขเนื้องานตัว flashing ตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บ ของเก่าในจุดอื่นด้วยนะก็จะได้ทาสีสวยงามครับ ครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ตัวที่ใส่ flashing นะครับ แก้ไขปัญหาที่มีการน้ำรั่วซึมเนี่ยลงไปในฝ้าข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ และที่ผมให้ดูนะครับ มีการใส่ flashing นะครับ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บงานด้วยการขูด smart board แล้วก็ทาสีนะครับ โดยตัวรองพื้นเนี่ยคือ Quick Primer นะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไปตรงนี้เลยครับ สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ที่ผมส่งไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็จบด้วยงานสีจริงคือสี SuperShield นะครับ นี่ครับ เก็บที่เรียบร้อยอ่า ก็เดี๋ยว คราวหน้าผมจะพาไปดูอะไร จะพูดถึงเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับร้อนเหมือนเดิม